ที่ละพี่น้องจ๋านี่คืออีกหนึ่งปัญหา ก็คือว่าดอกถั่วเพิ่นร่วง แล้วก็หล่นลงมาสาเหตุอาจจะมาจากหนอนแมลงหรือว่าแดดเกินไปพี่น้องจ๋าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวนี้นี่นี่นี่เพิ่นมากัดกินน้ำหวาน กัดกินน้ำหวานของเพิ่นกัดกินน้ำหวานอยู่ในช่อดอกของถั่วเฮ็ดให้ร่วงได้พี่น้องจ๋าปัญหานี้แก้ค่อนข้างยาก เดี๋ยวมันก็จะหมดไป เว้ยพี่น้องจ๋าสำหรับถั่วพุ่มฝักยาวรุ่นนี้ ออกดอกออกฝักแล้ว อีกอีกอีกบ่กี่สิบมื้อก็ได้กิน ประมาณจะสิบมื้อแล้วพี่น้องจ๋าหน่วยซ้ำนี่ก็ได้กินเด้อสำหรับผู้ใดสั่งไปแล้วก็สามารถปลูกได้เลย เพราะว่ามีพี่น้องหลายๆคนเพิ่นทักมาบอกว่าของฮอดแล้วเด้อจ้าอีหลาก็เลยบอกเพิ่นว่าปลูกไปได้เลยพี่น้องจ๋าถ้าสงสัยขั้นตอนใดวิธีการใดก็คอมเมนต์สอบถามอีหลาได้ ส่วนพี่น้องท่านใดบ่ทันได้สั่งบ่ทันได้ซื้อแต่ว่าอยากได้ก็พิกัดกะตาหน้าโปรไฟล์เด้อพี่น้องจ๋าไม่งั้นก็ในคลิปได้เลยนะคะ ถั่วพุ่มฝักยาวที่แปลว่าไม่มีค้างนะคะ พี่น้องจ๋าส่วนด้านนั้นก็เริ่มกินเริ่มหลายเริ่มว่ายไปก็มีนะคะนี่แต่ว่าก็ยังออกดอกออกหน่วยคือเก่านะคะสำหรับสองข้างทางนี้ฝั่งขวามือปลูกไปวันที่สิบสี่กุมภาส่วนฝั่งซ้ายมือปลูกวันที่หนึ่งมีนาพี่น้องจ๋าตามนี้เลยกับบรรยากาศเช้าๆบ่เช้าแห้งปานใดดอกสวยแล้วพี่น้องจ๋าแดดเริ่มออกแล้ว อย่าลืมเด้อถ้าผู้ใดอยากได้นะคะพิกัดในตะกร้าหน้าโปรไฟล์กับข้างคลิปนะคะนี่โอ้ยลืมบอกให้พี่น้องฟัง อันนี้เป็นกระเจี๊ยบเด้อพี่น้องจ๋าถ้าผู้ใดสั่งไปอันในกล่องอีหลาจะแถมให้กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเขียวไปปลูกไปถ้ากินน้ำเด้ออยู่ในกล่อง นี่อีหลาสิแถมกระเจี๊ยบเขียวไปปลูกไว้กินพร้อมจ้า